สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์การสร้างสายสัมพันธ์ในองค์กรแบบฉลาดฉลาดหน่อยนะครับ เราจะอิงจากเนื้อหาของบทความสร้างสายสัมพันธ์อย่างชาญฉลาดในองค์กร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ที่ชื่อเกมเงาในองค์กร ระบบอุปถัมภ์และเส้นทางสู่ความก้าวหน้าครับ เป้าหมายก็คือมาลองสกัดแนวคิดสำคัญสำคัญกันว่า เราจะสร้างเครือข่ายในที่ทำงานให้มัน work ขึ้นได้ยังไง โดยเฉพาะในมุมที่อาจจะมีเรื่องอำนาจ หรือแบบว่าเกมเงาซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ พอเรามองผ่านมุมของเกมเงาเนี่ย เรื่อง networking หรือการสร้างเครือข่ายมันก็จะดูมีอะไรมากกว่าแค่รู้จักคนเยอะๆอะนะคะ บทความนี้เขาเริ่มจากการแยกให้เห็นชัดๆ เลยระหว่างการสร้างเครือข่ายแบบมืออาชีพ กับการหาเพื่อนทั่วไป มันต่างกันตรงเป้าหมายค่ะ คือมุ่งสร้างความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนเรื่องงาน การแลกเปลี่ยนข้อมูล หรือว่าโอกาส ไม่ใช่แค่แบบสนิทกันส่วนตัว มันต้องใช้กลยุทธ์นิดหนึ่งแล้วก็ความตั้งใจด้วยค่ะ
ครับ พอพูดถึงกลยุทธ์โดยเฉพาะในบริบทเกมเงาเนี่ย การรู้ว่าใครเป็นใครในองค์กรจริง ๆ เนี่ยสำคัญมากเลย บทความเน้นมากเรื่องการมองหาผู้มีอิทธิพลตัวจริงอะครับทำไมการมองข้ามตำแหน่งที่เป็นทางการไปหาคนเหล่านี้ถึงสำคัญหรอครับ
อ๋อ เพราะว่าอำนาจจริง ๆ หรือการขับเคลื่อนงานจริง ๆ ในองค์กรนะคะ มันไม่ได้ผูกกับผังองค์กรเป๊ะๆเสมอไป ผู้มีอิทธิพลที่บทความพูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นศูนย์กลางข้อมูล คนที่ใครๆก็เชื่อ หรือคนที่มีอำนาจตัดสินใจแบบแฝงๆ แม้ตำแหน่งอาจจะไม่ใหญ่โตอะไร การเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้เนี่ยก็เหมือนเป็นทางลัดเลยนะคะ ในการเข้าถึงทรัพยากร การสนับสนุน หรือแม้แต่การเข้าใจสถานการณ์จริง ซึ่งสำคัญมากค่ะ ในการเดินเกมในองค์กร
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือการอ่านคนอ่านโครงสร้างอำนาจที่มองไม่เห็นสินะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมเงาที่ว่า แล้วทีนี้พอเรารู้แล้วว่าใครคือคนที่เราควรมุ่งไปสร้างสัมพันธ์ด้วย บทความก็แนะนำเรื่องวิธีเริ่มบทสนทนาให้ดูเป็นธรรมชาติ ตรงนี้มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ จากในเนื้อหา
หัวใจหลักเลยนะคะคือความจริงใจค่ะ ถึงแม้เราจะมีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์อยู่ลึกๆก็ตาม บทความแนะนำให้ลองหาจุดร่วมก่อน อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกัน ความสนใจส่วนตัวที่บังเอิญเหมือนกัน หรือแม้แต่การขอคำแนะนำแบบสุภาพสุภาพในเรื่องที่เขามีความเชี่ยวชาญจริง ๆ การเริ่มแบบนี้มันจะช่วยลดกำแพงได้ค่ะทำให้ไม่รู้สึกว่าเราเข้าไปเพื่อจะเอาอะไรอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความเชื่อมโยงที่อีกฝ่ายก็รู้สึกโอเคด้วย แบบว่า win-win นะคะ
เป็นการสร้างสะพานที่ดูจริงใจนะครับ ไม่ใช่แค่พุ่งเข้าหาผลประโยชน์อย่างเดียว ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย คือพลังของคำว่าทำให้ก่อน บทความพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับทำไมการเป็นผู้ให้ก่อนมันถึงทรงพลัง โดยเฉพาะในองค์กรที่อาจจะมีการแข่งขันกันสูง
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ บทความไม่ได้มองว่าการทำให้ก่อนเป็นแค่เรื่องน้ำใจนะคะ แต่มองเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในความสัมพันธ์ระยะยาวเลย คือในทางจิตวิทยา มันเหมือนเป็นการสร้างเครดิตทางสังคม สร้างความรู้สึกดีๆ แล้วก็กระตุ้นความรู้สึกอยากตอบแทน หรือ reciprocity ในตัวอีกฝ่ายนะคะ พอเราช่วยเหลือคนอื่นก่อน โดยเฉพาะในเรื่องที่สำคัญกับเขา หรือช่วยแก้ปัญหาให้โดยที่ไม่ได้แสดงท่าทีว่าหวังผลตอบแทนทันทีทันใด มันจะสร้างภาพลักษณ์ของความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความเป็นพันธมิตร ซึ่งในเกมเงาที่มันซับซ้อน การมีพันธมิตรที่ไว้ใจได้นี่สำคัญมาก ถือเป็นแต้มต่อเลยค่ะ มันทรงพลังกว่าการเดินเข้าไปขอความช่วยเหลือตรงๆเยอะเลย
ชัดเจนเลยครับ เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ทุนทางสังคมสินะครับ สรุปแล้วจากที่เราคุยกันเรื่องเนื้อหา สร้างสายสัมพันธ์อย่างชาญฉลาดในองค์กร ที่อยู่ในซีรีส์เกมเงาเนี่ย เราก็ได้กลยุทธ์หลักๆ คือ 1. การมองเรื่องเครือข่ายอย่างมืออาชีพ มีเป้าหมายชัดเจน 2. การสืบหาและเชื่อมต่อกับผู้มีอิทธิพลตัวจริง ที่อาจจะไม่ได้อยู่บนสุดของผังองค์กร 3. การเริ่มบทสนทนาอย่างเป็นธรรมชาติ จริงใจ แล้วก็ 4. การใช้พลังของการทำให้ก่อน เพื่อสร้างพันธมิตรและความไว้วางใจ
ใช่เลยค่ะ และพอยิ่งคิดว่าเนื้อหาพวกนี้มันอยู่ในซีรีส์ที่พูดถึงเกมเงาและระบบอุปถัมภ์ด้วยแล้วเนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะว่ากลยุทธ์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี้ย มันไปสัมพันธ์กับภาพใหญ่ของพลวัตอำนาจยังไง หรืออาจจะรวมถึงระบบอุปถัมภ์ที่มีอยู่ในบางองค์กร มันเป็นแค่เครื่องมือในการเล่นเกม หรือเป็นวิธีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจริง ๆ ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นกันแน่
นั่นสินะครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ทิ้งท้ายไว้
คำถามนั้นก็คือ นอกเหนือจากเทคนิคต่างๆ ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันอาจจะมีกฎใต้พรม หรือปัจจัยแฝงอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อความก้าวหน้า หรือการสร้างเครือข่ายในความเป็นจริงของแต่ละองค์กร อะไรคือตัวแปรที่อาจจะไม่ได้ถูกเขียนไว้ในคู่มือ แต่ทุกคนที่แบบว่าเล่นเกมเป็นน่ะต่างรู้กันดี เรื่องนี้คงต้องเก็บไปขบคิดสังเกต แล้วก็เรียนรู้กันต่อในบริบทของตัวเองนะคะ